แหมจากการที่พ่อเจมเปลี่ยนยางรถอีเขียวหางแฮมวันนั้นมันก็ทำให้แม่สาวรู้ว่ามันยุ่งขยิงขนาดไหนคุณลุนช่องเอ้ยก็จะเสร็จได้แต่ละเส้นแม่สาวเห็นนี่แล้วก็ปวดหัวเลยทีเดียวเชียวอย่างที่แม่สาวบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพ่อเจมจะเปลี่ยนยางเส้นเล็กของอีเขียวหางแฮมให้เป็นเส้นใหญ่ทั้งหมดง่ายๆคือจะสลับยางเส้นข้างหลังเนี่ยมาไว้เส้นข้างหน้าแล้วยางเส้นข้างหลังก็จะซื้อมาใหม่เป็นสองห้าศูนย์เอาแล้วสรุปสปริงกาวนะของพ่อเจมนี่ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมหรือว่าน้องเจฟยังไม่ได้โยนทิ้งไปการแต่งรถของพ่อเจมในครั้งนี้น้องเจฟเขาก็สนับสนุนหน้าดูเมื่อน้องเจฟเขารู้ว่าพ่อเจมจะเอารถอีเขียวหางแฮมออกไปแว้นโอ้โหเขาก็สนับสนุนพ่อเจมช่วยพ่อเจมอย่างสุดใจการแต่งซิ่งของรถอีเขียวหางแฮมในครั้งนี้ดูแล้วแม่สาวน่าจะหมดไปหลายบาทเพราะพ่อเจมเนี่ยสั่งอะไหล่มาเยอะแยะเหลือเกินช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรพ่อเจมเขาเอารถอีเขียวหางแฮมเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกอยู่นี่แหละแล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอามาโชว์ยางจะเอามาโชว์ยางนี่เลยยางที่เปลี่ยนมาแตกต่างจากอันเก่าตรงไหนอะตะเต็งจะอะจะเต็งจะเต็งจะอ๋อมาแตกต่างกันตรงนี้นี่เองนี่ก็คือยางเส้นใหญ่ที่พ่อเจมใช้เปลี่ยนอีเขียวหางแฮมใหม่โอ้แต่จะว่าไปมันก็ใหญ่กว่าเดิมเหมือนกันนะเนี่ยทีนี้พ่อเจมเขาบอกว่าบรรทุกกี่คนก็ไม่หวั่นไม่หวั่นจะบรรทุกสามบรรทุกสี่ก็คือได้โอ้โหแต่แม่สาวนี่ไม่มีความมั่นใจเลยนะพ่อเจมพ่อเจมบอกอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะยกล้อให้ดูดูซิว่ายางใหม่เนี่ยมันดีแค่ไหนก่อนที่จะไปดูพ่อเจม
จะประ ก็ เอา เอา ไอ ดู และ ช่วง ไม่ แรง ที แต่
burn ยางเนี่ยเดี๋ยวมาดูแท้งหยอดสีแดงของพ่อเจมก่อนพ่อเจมเขาอยากโชว์เลือกหันแน่มีการบอกอันนี้แท้งหยอดแดงนะแต่อันนี้ตะแกรงเชียงใหม่อ่ะฮะอ่ะฮะไม่ธรรมดานะเนี่ยพ่อเจมแม่สาวก็ชักจะสงสัยว่าไอ้แท้งหยอดแดงนะแม่สาวยังพอเข้าใจแต่ไอ้ตะแกรงเชียงใหม่เนี่ยมันคืออะไรพ่อเจมเขาบอกเอ้าก็สั่งมาจากเชียงใหม่ไงอ๋อ
เกิน เอ็ม
เครื่องฟิตสตาร์ทติดยาก